สวัสดียามแลงครับพี่น้องครับ มาดูการทำงานของช่างแดงครับวันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันครับผมเพิ่งได้กลับมาทำนะครับ เฮ็ดมือละนิดมือละน้อยครับสร้างงี้เนี่ย หน้าที่เราหลายครับ
คนซา
แผนกเราหลายครับ อืมเราแต่ได้โง่กลับมาเฮ็ดอีกนี่แหละ
จะไปยัง
จักไปยัง
ไปรีสอร์ทไปรีสอร์ท
เออ แล้วเดี๋ยวก็หายตัวไปรีสอร์ทพุ่น จะเป็นหลายคักผู้สาวเพิ่นก็ได้ นี่เก็บบูทใส่ครับผม
ลืมนะครับ
เก็บบูทใส่นะครับ ใส่ไปแล้วครับบูทปีกนะครับ สองข้างเลย นี่ก็ บูทใหม่ครับใส่ไปแล้วครับ นี่ก็บูทใหม่ครับใส่ไปแล้วครับฟิต แล้วก็ใส่บูทครับเตรียมนะครับ เตรียมที่จะ ฟิตแน่นนะครับผม ยกมือขึ้น ดังกึกลึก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 แหมพี่น้อง <laughs> อัดจระบีเข้าไปยกมือขึ้น
ต้องคือตะบาดแรกที่นี่
สั่นแห้งๆก็ดัง กึกลึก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 
อันนั้นเชียงไฮโลแล้ว
<laughs>
ตันแง่งกับนักซ้ำเก้า
กว้างล่างกว้างล่างกว้างล่าง
โอ้ย นอนสั่นหันสั่นปืนหาป่า
อืม
โบราณโบราณ
อืม
เงือไหล
เฮ็ดแล้วแล้วก็เอาออก ไปทดลองครับพี่น้องยุทธงครับ แล้วก็ อ่ะบัดเนี่ย ทำเสร็จแล้วครับก็ ไม่มี ไม่มีที่ติแล้วครับทีนี้ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับผมทำทำเมื่อกี้เสร็จก็คือ รถจะ จะสภาพก็คือรวมๆก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็คือไม่ไม่มีที่ เอ่อที่จะซ่อมอีกนะครับก็คือไปแล้วก็ทำงานสามารถลุยงานได้เต็มที่เลยนะครับ ครับ ทีนี้ก็จะขายครับทีนี้ <laughs> เฮ็ดดีๆเราขายบัดนี้พี่น้อง มีที่ไหนมีที่ซุปเปอร์ยาวครับ เฮ็ดดีๆซ่อมให้ ดีๆเราก็ขายครับบัดนี้ ไปเลือกเอาเลยครับกับคัน ใช้ไรครับ อืม มอเราเด้อพี่น้อง มอแล้ว มอสิหน้าฝนเอ่อหน้าฝนใกล้สิวิตแล้วครับผม จักหน่อยก็เดือน ตุลาครับก็ได้เริ่มแล้วครับผม เดือนตุลาก็ได้เริ่มนะครับเริ่ม เริ่มออกงานครับ ทีมงานไหนที่กำลังมองหาอยู่ครับก็เตรียมตัวได้นะครับ มาลองได้เลยนะครับผมคันนี้ อันนี้สิ ว่าสิขันออกไปเคาะไหมอยู่เนี่ย นี่ครับ มีแผ่นตรงนี้แหละครับที่มันบุบนะครับผม บุบ ถอดออกไปเคาะไหม นิดเดียวครับ
ต้มต้ม ต้ม
คุณนะ ตรงห้อง ห้องสวิงครับผมตรงนี้นะครับ ล้างแบบสะอาดเลยนะครับผมเมื่อก่อน มีแต่คราบเต็มครับพี่น้อง ครับไฮดรอลิกคราบจระบีครับเต็มเลยอยู่นี่ มอโซลาใส่ครับ โซลาขังไว้เลยครับ ขังไว้หนึ่งอ่าสองชั่วโมงครับก็สวิงไปสวิงมาแล้วก็ปล่อยน้ำออกนะครับแล้วก็เอา น้ำแฟบราดเลยครับผม แนวถูๆทุกจังเลยจังเลยสะอาดเลยครับ ตรงนี้
ต้ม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 
สางนี้กำลังล่องบูดครับ
ต้มต้ม ผมมาแล้ว
ฝนก็มาแล้วบัดนี้พอดี
ลงไป
ฮะ
มึงหัว
พอแล้ว ตรงแล้ว
เป็นว่าไร แม่หูตรงบ่ก่อนครับ ตาดีบ่
อืม ตรงรูแล้ว
ตัวสร้างแล้ว
โอ้ย นี่มาตอดกันดีแมงกะแขกเขาเต็มที่เต็มแดนที่ตอดกัน
อย่างสันเนาะ เจ้าเดี๋ยวเราหัวเจ้าลงไปคำนวณล่วงหน้า ไปหมดเลย
ทีนี้ได้เวลา
ข้ามช็อต เป็นช็อตเป็นช็อตเนี่ย
จะเอาอันนี้คว่ำลงนะครับ
นอนลงแหละครับ
พลิกลงกันวะ
เออเอาแขนเกาะอันเนี้ยมันก็งวยเบิ่มลงมันนี่
หงายปังงางลงนี่เห็นปะ อืม เจ้าต้องยับรถกระบะเจ้าออกก่อนแล้วเนี่ย
เอาออกแล้วเนาะ
<laughs>
เพราะมันได้เฮียมาได้นี่
วุบ วุบอ่างมังเลยเนี่ย
ได้เฮียได้เฮียมาใครอยู่ดิถือเลขไว้สั่น
<laughs> อืม
ความเบื่อมลงก็ ทางนี่ก็เบื่อมไปแล้ว
ถือเลขก็เสียดายก็น่ะ
ปะ ปะปักนะครับเข้าเลยนะคุณ เข้าตัว คนจะมาเนาะ
วันนี้ช่างพอแล้วนะครับแต่ว่าผมจะ คว่ำอันนี้ไว้ก่อนนะครับ คว่ำอันนี้ลงให้ไว้ให้ช่างก่อนนะครับ อ๋อ อืม กุญแจบ่ค่อยดีปานใด
คนตัวได้
กุญแจตัวนี้บ่ค่อยดีปานใด
อันแรกก็ทำทางมาดึงก่อนตัว อยู่วัน ไปท้ายไว้ ไม่ต้องใส่แขนไปโค้งนะ เจ้ามาอยู่ เจ้าไปอยู่ไว้แล้วมันก็ มา มาไทยชิ้นนึงก็เป็น ตอนพลิกแล้ว
อืม ช่างแดงล้างแอร์ให้ไหมครับ อันนี้
คนคน
แอร์น้ำเด้อพี่แดง
คน
ฮะ ใส่ก่อน
คน
อืม ล้างแอร์น้ำเด้อ อันนี้
นั่ง
ไอ้
นั่งตู้หลังเหรอ
ตู้ตู้ตู้ในนี่แหละมันมันน่าจะตัน มีแต่ลมออกมา
ไปไหน นี่ก็เชื่อมลงไป เชื่อมไปแล้วกับพี่ทางเชื่อม
อืม
ใส่พวกมัน เกมโอเวอร์ เอา ก็มานอนน้ำแรงกันนี่ครับ
โอเวอร์เกม
ได้อยู่
โอเวอร์เกม มือคว่ำแล้ว ฝนก็มาพอดีครับบัดนี้
เออจะไล่เชื่อมอย่างเดียวจะใส่
มื้ออื่นมื้ออื่นยังว่าสิได้ใส่ครับ
เชื่อมมาโดนหรอเชื่อมข้าวเดียว
อืม พรุ่งนี้ค่อยดูต่อครับ วันนี้โอเคครับผม
ปันมาสั่งมาไว้เนาะ
อ่า
สั่งแค่ไปยัง
ว่าแต่สร้างมาไว้สร้างกัน แต่ละมื้อซั่วสิมาพู้น จนค่ำครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ